เพลงสระเสียงยาวดังนี้ค่ะ กออากา กออีกี กออือกือกออูกู กอเอเก กอเอเก กอเออกออกอโอโก กออำกำ กอไอไก กอไอไก่ กอเอาเกา อีกรึรือและลือลือ ออกเสียงอือรึลือลือลือ การอ่านออกเสียงสระเสียงสั้นตามจังหวะปรบมือดังนี้ค่ะ กะ กิ กึ กุ กะ กิ กึ กุ เกะ แกะ เกอะ เกาะ โกะ กะ กิ กุ เกะ แกะ เกอะ เกาะ โกะ เกะ แกะ เกาะ โกะ เพลงสระประสมดังนี้ค่ะ สวนครัวฉันมี สวนครัวฉันดี มีหอมผักชีโหระพา พริกหยวกเม็ดใหญ่ ตะไคร้ขิงข่า มะเขือแตงกวาฟักถั่ว อุอะอัวอัวอุอะอัวอุอะอุอะอุอัว อูอาอัวอัวอูอาอัวอูอาอัวอาอัวอัว ชะนีมีแรง ชะนีแข็งแรง รดน้ำพรวนดินสวนครัว ของแพงไม่กลัวเงินไม่รั่วไหลของกินสวนครัวไม่เบื่อ อีอะเอือ เอืออีอะ เอืออีอะอีอะเอือเอือ อืออาเอือ เอืออืออา เอื้ออืออาอืออาเอือเอือ ประหยัดอดออม ประหยัดและออม ไม่พร้อมไม่อ้วนเหลือเฟือ กินไม่พร่ำเพรื่อกินอิ่มพอเฟือร่างกายแข็งแรงไม่เพลีย อิอะเอีย เอียอิอะ เอียอีอะเอียอะเอียเอีย อีอาเอีย เอียอีอา เอียอีอาอีอาเอียเอีย